นะพี่นะ นี่ไส้รวมครับ
ไส้รวมนะฮะ ไส้เยอะมากครับไส้ครับ แล้วนะฮะ
ครับผมได้แล้วครับไส้รวมครับ
โอ้โหดูไส้ครับ สุดยอดครับโทษนะฮะ ดูครับไส้ครับ
มีไส้มะพร้าวนะครับผม
มะพร้าวนะฮะ ไส้กรอกนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านวาฟเฟิลนะฮะไส้ทะลัก นี่ครับพิกัดตลาดทศกัณฐ์สายสองนะฮะกรุงเทพมหานครนะครับ ขายดีเลยครับร้านนี้ครับ ทางร้านมีหลายไส้มากเลยนะฮะ มีมันม่วงมีเผือกมีข้าวโพดมีลูกเกด มีไส้รวมมีมะพร้าวมีฟักทองมีฝอยทอง วาฟเฟิลไส้กรอกสิบห้าบาทนะครับอ๋อมีวาฟเฟิลเรามาดูพ่อค้าทำวาฟเฟิลนะฮะ
ครับผม อันนี้เป็นไส้รวมนะ ผมไส้รวม ครับผมได้ครับพี่
ที่เห็นอยู่นี่มีสองสี่หกแปดแปดไส้เลยนะครับ อันนี้เป็นไส้รวมเหรอครับ
ครับผมไส้รวมนะ
โอ้ ขายขายไงครับไส้รวมเนี่ย
ไส้รวมสามสิบครับผม
ไส้รวมสามสิบนะธรรมดายี่สิบห้าครับ
ธรรมดาหนึ่งไส้สองไส้ยี่สิบห้าครับผมไส้รวมสามสิบนะ
ไส้ของไส้ยี่สิบห้า ครับ ที่ทานี่เป็นเป็นอะไรฮะ
ครับเป็นเนยครับผมเนยจืดนะ
เนยจืดนะครับ
ครับผม
ทางร้านนี้เอ่อของพี่นี่เป็นแฟรนไชส์หรือเป็นอะไรครับ
เป็นเอ่อ เราเรียกว่าอะไร
เป็นของพี่เอง
ครับเป็นไม่ได้เป็นแฟรนไชส์นะพี่นะ
ครับ ไม่ได้ไม่ใช่แฟรนไชส์นะ
ครับผม
ครับ ขายแฟรนไชส์ไหมฮะของพี่
ขายไม่อ้วน
เผื่อเผื่อมีคนมา มาชมแล้วอยากได้ฮะ
ครับผม ลองมาคุยกันดูครับผม
ครับผมเบอร์อะไรครับที่ร้านพี่
ครับผม อ้วนเบอร์โทรอะไรอ้วน
เบอร์อะไรนะ
ศูนย์เก้าสองหกครับผม
ศูนย์เก้าสองหก
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
แปดศูนย์สามครับผม
แปดศูนย์สาม
ครับผม
พี่อะไรนะฮะ
ผมชื่อทูนนะพี่
พี่ทูนนะฮะ
ครับผม
ครับผม โทรมาหาพี่ทูนได้เลยนะฮะใครสนใจนะฮะ
แปด ครับผม
หลังไมค์นะฮะ
ครับผม
โทรมานะครับ
ครับผม
ขายดีครับผม และเป็นไส้กรอกนะ ไส้กรอกนะ
ครับผม
ครับ โอ้โหนี่ครับไส้กรอกนะฮะ
ครับผม
ใช้เป็นไส้กรอกอะไรฮะ
อ่าของเบทาโกนะครับผมของไก่กรอบนะพี่
ไก่กรอบเบทาโกนะครับผม
ครับ ครับผม
อันนี้เท่าไหร่นะฮะเนี่ย
อันนี้ไม้ละสิบห้าครับผม
ไม้ละสิบห้านะฮะ
ครับผม
แป้งนี่ฉ่ำมากเลยนะฮะ
ครับผม
ใส่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่แป้งไปก่อนนะครับ
ผม
แล้วก็วางนะครับ ใช้เวลานานไหมฮะ
ประมาณสองนาทีครับพี่
สองนาทีเองนะ
ครับผม
โอ้โหไวครับผม ทางด้านนี้เป็นไส้อะไรฮะ
อ่าเป็นชิ้นเล็กนะพี่
ชิ้นเล็กนะฮะ
ครับผมชิ้นเล็ก
ขายไงฮะชิ้นเล็กนี่
ชิ้นเล็กถ้าแป้งเปล่าชิ้นละห้าครับผม ถ้าใส่ไส้สามชิ้นยี่สิบห้าครับผม
แสดงว่าราคาเริ่มต้นที่ห้าบาท
ใช่ครับ อันงาใช่ไหมวัด
ใส่งาด้วยนะฮะ มีงาด้วย
ครับอันนี้แป้งเปล่ามีงาครับผม
ครับ มีงา มีข้าวโพดเหรอครับ
ครับผมมีงาเป็นงาข้าวโพดลูกเกดฝอยทองฟักทองเหมือนกันครับชิ้นใหญ่เลยพี่
โอ้หลายอย่างเลยนะฮะ
ครับผม
แล้วไอ้เครื่องเครื่องพวกนี้เราไปหาซื้อที่ไหนครับ
ครับของวีรสุนะพี่นะ
เป็นสูตรเหรอฮะ
ครับวีวีรสุ
วีละสูตร
ครับผม
เป็นเครื่องอ่าขายไอ้นี่เหรอฮะ
ครับขายอ่า
เบเกอรี่
เบเกอรี่ครับของวีรสุนะ
ครับผม นี่คือได้แล้วนะฮะ
ครับผมได้แล้วครับไส้รวมครับผม
โอ้โหนี่ดูไส้ครับ สุดยอดครับ
ครับผม
ไส้ปิ้นเลยนะฮะ
ครับผม
ไส้ปิ้นไส้ทะลักเลยนะ
ครับไส้ทะลักครับผม
ไส้ทะลักครับผม เนี่ย
วันที่
ทำกันไม่หยุดเลยนะฮะ
ครับผม
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยครับผม โอ้เนี่ย
ใส่ข้าวโพดนะครับผม
ครับ ไม่ใส่ข้าวโพดล้วน
ครับผมข้าวโพดล้วนนะพอมันมันขาดอยู่นะครับข้าวโพดล้วน
ข้าวโพดล้วน ครับ
อ่าข้างหน้าไม่มีครับผม
มีทั้งหมดกี่ไส้ครับ
มีทั้งหมดแปดไส้ครับผม
แปดไส้
ครับผม มีมะพร้าว
นี่ก็ได้แล้วนะฮะ
ระวังร้อนนะระวังร้อนนะอันนี้ข้าวโพด
ข้าวโพดนะฮะ ดูครับไส้ครับ น่ารับประทานมากนะ
ผม
ร้อนๆก็ทำมันร้อนเลยด้านนี้ครับไม่กลัวครับ จะปิ้นเลยนะครับไส้
อันนี้มะพร้าวข้าวโพดครับผม
ไส้ทะลักเลยอ๋อสองสองไส้นะ
ครับผมอันนี้มะพร้าวข้าวโพดนะพี่ยี่ห้าเหมือนกันครับ
ปลาข้าวโพด ครับ
อันนี้เป็นไส้มะพร้าวนะครับ
มะพร้าวนะครับอันนี้
เราเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะ
ครับมะพร้าวหอมด้วยนะ
ครับผมได้ครับผม
ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับนี่
ครับผมมาตั้งร้านตีตั้งร้านพร้อมขายตีห้าครับผม
อ๋อตีห้าถึงประมาณ
ครับผม ถึงประมาณสักสามโมงครึ่งสิบโมงประมาณนี้ครับ
ครับประมาณสิบโมงเนาะ
ครับผมแล้วแต่
ขายทุกวันไหมฮะ
ครับขายทุกวันครับผมถ้าหยุดก็
ขายทุกวัน
ก็หยุดถ้าหยุดก็จะเป็นวันจันทร์นะพี่นะ
อ๋อส่วนมากส่วนมากจะอยู่วันจันทร์นะฮะ
ครับถ้าหยุดเป็นวันจันทร์ครับผม
ครับ ขายในช่วงเช้าอย่างเดียวนะฮะ
ครับเช้าอย่างเดียวครับ
เช้าอย่างเดียว
ได้นะพี่นะ อันนี้ไส้รวมครับ
นี่ครับ ไส้รวมนะฮะ แต่เยอะมากครับไส้ครับ เต็มหมดเลยนะ
ครับผม วันนี้ไส้กรอกด้วยนะอ้วน ครับผมสวัสดีครับ รวมหน้าได้เลือกหน้าได้นะครับผมสั่งได้นะพี่นะ ครับผม ครับผมมี ครับพี่ได้ครับ ข้าวโพดครับผม
ข้าวโพดนะฮะ
ครับผม
ใส่ทะลักกันเลยทีเดียวนะ
ครับผม
เนี่ยครับลูกค้ามาตลอดครับ ลูกค้าเต็มหน้าร้านตลอด
ผม อันนี้เส้นมะพร้าวนะครับผม
มะพร้าวนะฮะ โชว์ไส้ด้วยนะครับ
ครับผม
แต่ละวันนี้ขายได้มากสุดนี้วันกี่ชิ้นครับพี่
ครับผม
อ่าแต่ว่า
ประมาณประมาณสองร้อยสองร้อยสองร้อยชิ้นประมาณสองร้อยสองร้อยห้าสิบชิ้นประมาณนี้ครับ
โอ้วันสองร้อยห้าสิบชิ้น ต้องต้องนับเป็นแป้งอย่างงับง่ายใช่ไหมฮะ อ๋อครับผม แป้งมาแล้วกิโลนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มัน
สิบสองโล โอ้โห
ตัวแป้งมันไม่ใช่มันรวมแล้วรวม
โอ้ถ้าแป้งสิบสองโลนี่ไม่ธรรมดานะ ใส่ทะลักเลยครับ
ครับผม ใส่รวมได้แล้วนะใส่รวมได้แล้วครับผม ครับเฮียไส้รวมได้แล้วนะ มันไส้รวมได้แล้ว อันนี้จะได้แล้วพี่
ครับ
อบอีกรอบหนึ่งนะ
ไปก่อน
ครับผม
อ๋อได้แล้วนะ
ครับผมนี่ได้แล้วครับ
ช็อกโกแลตเนาะ
จ้า
ครับ
ได้ค่ะ
ครับเฮีย
เป็นช็อกโกแลตนะครับ
ครับผม
หน้าตาอย่างนี้นะครับช็อกโกแลต ใส่แป้งเข้าไปอีกแล้ว แป้งนี่หอมมากเลยนะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
รวมหนึ่งครับ
ค่ะ ใส่นี่เลยนะจ๊ะ คุณพี่รอสักครู่นะ ของตัวเองสามสิบห้าจ้ะ จ้า
ตอนแรกหนูลองชิมไปแล้ว
อ๋ออร่อยไหมครับ
มีการตื้อขึ้นเอานี่อันหนึ่งอันเดียวพอ
จ้า
โปรโมชั่นนะลุงไม่ต้องเกรงใจยายเลยนะ
ให้น้องชิ้นหนึ่ง
อ่าไม่ไม่พี่เขาใจดี
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าใจดีแถมด้วยเหรอ
จ้า
โอ้โหไม่ธรรมดา
ให้เด็ก มาลูกนะ พี่ให้รวมรอแป๊บหนึ่งนะ
ครับผมสวัสดีครับเฮียแล้วแค่อะไรดีครับผม
พี่เอาชิ้นเดียวเหรอมันไม่มีไส้นะ
เท่าไหร่
ห้าบาทจ้า
ห้าบาท
ไม่เอา เดียวเดี๋ยวตัวเองวางไว้ไม่กินอีก
เฮียแป๊บนึงนะ
โอ้โหก็อร่อย
แล้วนะคะ
ครับผมร้อนๆเลยนะครับ ไส้กรอกสองอันรวมครับผม
ร้อนเลย ควันขึ้นเลยนะ
อันนี้ข้าวโพดครับเฮีย
โอ้ดีกว่าเฮ้ยมันมีมะพร้าวด้วยนะ
ครับมีครับเฮียว่าต้องรอนิดนึงนะมีมะพร้าวเผือกครับตอนนี้
เอาข้าวโพดดีกว่า
ครับ
ก็ดี
ควันขึ้นเลยนะ
ครับได้ครับเฮียข้าวโพดหนึ่งอ้วน
เฮียข้าวโพดนะคะ
ข้าวโพดหนึ่ง
ข้าวโพดหนึ่งอัน
ช็อกโกแลตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น มาแล้วใช่ไหม
ยังยัง ยังมันร้อนหนูยังไม่เปลี่ยนนะคะ
ใช่ฮะไม่เป็นไรดีแล้วเราร้อนถ้ายังไม่กินจะไปถึงบ้าน
จ้า ขอบคุณค่ะ
ยังร้อนๆอยู่เลยครับ
เดี๋ยวถึงบ้านก็พอดีกำลัง
ครับ
มาเขาของเขาเก็บได้นานด้วยถึงเย็นก็ยังกินได้
ครับ
อ่า
อร่อยไหมคะเฮีย
ก็
ใช้ได้อยู่
ค่ะ
ซื้อไปทานบ่อยไหม
ก็เข้ามาก็เนี่ยแถวนี้มาทานคนเดียวก็ทั้งวันได้
ครับ ครับผม
แล้วพูดตรงว่าไม่ ไม่แพง
ไม่แพงด้วยนะครับถูกด้วยนะ
อาหารนุ่ม
วันนี้ซื้ออะไรไปทานเยอะเลยครับเนี่ย เพียบเลยนะฮะ
ก็
มีข้าวโพดข้าวโพดด้วยนะครับผม
ข้าวโพดข้าวโพดนี่หวานแล้วขายถูกด้วย
ครับ ครับ โอ้
ถุงละยี่สิบห้าบาทเอง
ครับผม โอ้
ก็หวานจริงๆของเขาหวาน
ครับ โอ้นี่ฮะสองสอง
อ่าตลาดนี่ใช้ได้เลยแหละ
สองถุงเลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็ห่อหมกของคุณลุงนู้นก็สุดยอด
ครับ โอ้ ครับผม
<laughs> ภูมิภูมิ
<chuckles>
มามาทุกอาทิตย์เลยครับ
ครับผม โอ้โฮ
ทั้งทั้งที่ใกล้ๆบ้านก็มีตลาดแต่เราก็มาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ครับ
มันไม่ระยะทางไกล
ครับผม ปลอดภัยนะครับตลาดนี้ครับ
อ้วนม้วนไส้กรอกนะอ้วน อ้วน
ของเขาสั่งเผือกลูกเกดเผือกเผือกบวกลูกเกด เดี๋ยวนะแตงอันนี้ของลูกค้าจ้ะ แตงสั่งใหม่ไหมรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ช็อกโกแลตนะครับวันนี้ ใส่ช็อกโกแลต
ยี่สิบห้าจ้า ลูกเกดบวกเผือกนี่ลูกเกดกับเผือก ไม่ใช่รวม
ชิ้นใหญ่หรือเล็ก ฮะ
ขอบคุณค่ะก็นี่ไง
โอ้ อันนี้ไส้กรอกนะฮะ
คู่นะเฮียรวมเราสักครู่นะ
แป๊บนึงนะจ๊ะคุณพี่โอ้ย
มันติดช็อกโกแลตนิดนึงนะ รวมใช่ไหม ครับผมเฮียสักครู่นะเฮีย เอามะพร้าวเพิ่มไส้วาฟเฟิล เดี๋ยวไม่เอาก็ได้ครับ ได้ครับ มะพร้าวพิเศษ มันติดช็อกโกแลตอ้วนที่หนึ่ง
ใส่มะพร้าวครับ
แล้วก็รวมใช่ไหม ยังยังยัง สักครู่ อันไหน เออเออเอาไปปล่อยไปก่อน ทำแล้วช็อกโกแลตสองแล้ว ก็ดึงออกมา
ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ